สวัสดีครับ วันนี้ช่างเบลได้มีโอกาสมาทำกุญแจ Toyota Innova นะครับผมอ่า Innova อันนี้คือลูกค้า ลูกค้าแจ้งว่ามีกุญแจแล้วไขสตาร์ทไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็ไขประตูไม่ได้ อันนี้ช่างเบลจัดการซ่อมให้เปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม อ่า เป็นของใหม่หมดเลยนะครับ อ่าตามมาดูครับ ตามมาดู อันดับแรกอ่ะเดี๋ยวลองรีโมทให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับล็อก เปิดอ่ะ อันนี้นะครับ ทีแรกลูกค้าแจ้งว่าไขล็อกไขเปิดไม่ได้ครับ อันนี้ช่างเบลจัดการให้เรียบร้อยแล้วล็อก ล็อก เปิดอ่ะจัดการซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อันนี้ ทีแรกก็กุญแจไขสตาร์ทไม่ได้อันนี้ช่างเบลจัดการซ่อมให้แล้วนะครับอ่าเรียบร้อยติดแล้วนะครับอ่ะดูไมล์วัดรอบครับ อ่า เรียบร้อย อ่า ดูนะครับ อันนี้คือยัดเข้ายัดออกไขลื่นๆเลยนะครับ ดูนะครับ อ่า อันนี้เราเปลี่ยนอะไหล่ให้ใหม่หมดพร้อมรับประกันงานนะครับผม ช่างเบลบริการถึงที่นะครับ อ่า ดูนะครับลื่นๆอ่า ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับกุญแจทุกชนิดทุกชนิดนะครับ ติดต่อช่างเบลได้ ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ แปด สี่ เจ็ด สาม เก้า ขอบคุณครับ